วิ่ง pace 6.30 นะกับรองเท้าคู่นี้ คือ feeling เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีอาการไหลได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าจะเห็นว่า transition เขาเนี่ยคือแตะแล้วไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการยุบที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับ บางคนก็อาจว่าเฮ้ยรองเท้าแบบนี้มันกินแรงเพราะมันต้องใช้แรงกดแล้วมันถึงจะเด้งกลับมาใช่ปะแต่อย่างในตัวของ Pegasus Plus อะครับ พอคุณแตะปุ๊บมันไม่ต้องรอยุบครับ มันยุบตัวไม่มากเท่าในหลายรุ่นเนาะมันยุบตัวไม่มากเพราะฉะนั้นคุณแตะคุณเดินแล้วคุณไปได้เลย จังหวะเนี้ยครับผมในความรู้สึกผมนะจากการที่เราไม่ได้วิ่งเร็วมากครับ แต่การที่เราลองรองเท้าคู่นี้ในวันนี้เรารู้สึกว่าถ้าคุณอยากจะวิ่งที่มันสนุกขึ้นหน่อย คุณหารองเท้าแนว Daily Trainer เนี่ยครับ แต่คุณไม่อยากใส่รองเท้าที่มันมีแผ่นคาร์บอนนะ รองเท้าคู่นี้สามารถวิ่งได้สนุกขึ้นกับตัว Pegasus ปกติ หรือกับตัว V Super ที่มันอ้วนๆหน่อยเนาะคุณสามารถทำความเร็วได้กับรองเท้าคู่นี้ครับ หลังจาก feeling ในการลองวิ่งเนาะเรามาดูถึงเรื่องการสวมใส่กันบ้างนะครับ เราชอบ Flyknit มากๆ แล้วคู่นี้ก็
ครับวันนี้นะครับ เป็นวัน อังคารนะครับที่ 13 มกราคม 2569 นะครับก็เป็นวัน ผ่าน พ้นปีใหม่มาได้สัก ไม่กี่วันนี่เองนะครับ10 กว่าวันนะครับก็ มารีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าที่ผมนะครับ ได้ซื้อนะครับแล้วก็ จะพูดยังไงนะครับเหมือนกับว่าเราจะเริ่มหัดวิ่งนะครับอยากจะวิ่งนะครับจุดหมายคืออยากจะวิ่ง นะครับแต่ ยังขาดความเข้าใจอยู่เยอะเลยนะครับก็เลยต้องมานั่งศึกษานะครับว่า เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับถึงจะไปวิ่งได้นะครับก็ เริ่มต้นจาก <coughs> ผมเริ่มด้วยตัวเองนะครับก็คือ ยังไม่มีโค้ชยังไม่มี คนที่คอยแนะนำนะครับว่า เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็สเปะสปะนะครับซื้อของนะครับ ก็สิ่งแรกที่ ซื้อก็คือรองเท้านะครับสำหรับรองรับการวิ่งนะครับคิดว่าตัวเองนะ นี่คือความคิดตัวเองนะครับคิดว่าตัวเอง วิ่งได้เลยนะครับซึ่งน้ำหนักเรามันส่งผลมากๆนะครับ ในการที่เราไป ลองวิ่งนะครับแล้วไปลองใช้ชีวิตจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ที่จะวิ่งนะครับก็ลองดูคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็ ศึกษากันไปนะครับว่า ตรงกันไหมนะครับสำหรับเรานะครับ ก็คู่แรกนะครับก็ไปซื้อ Nike มานะครับ Nike ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น Downshifter Downshifter นะครับ Downshifter นะครับ ก็เป็นรูปดาวนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่า ไปลองเดินนะครับก็ มัน ยังไม่ตอบโจทย์นะครับมันเหมือนกับ รองเท้ามันเหมาะสำหรับการใส่ ไปทำงานมากกว่าครับมัน เพละผละเพละผละย้วยนะครับหลวม มันไม่เชิงหลวมนะครับแต่ว่า เวลาเราสัมผัสถึงพื้นอ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่มีความมั่นคงนะครับมันไม่เหมาะสำหรับเอามาเดิน ออกกำลังกายนะครับมันเหมาะสำหรับเอาไปใช้ ในการใช้ชีวิต ทำงานหรือทำงาน หรืออยู่ในออฟฟิศอะไรประมาณนั้นนะครับใช้ชั่วครั้งชั่วคราวอาจจะได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ โดนมาไม่เยอะครับก็พันต้นๆนะครับ แต่ราคามัน ผมกดมาได้ราคาดีครับผมซื้อของแต่ละอย่างผมต้องค่อยๆ ศึกษานะครับแล้วก็ดูจังหวะนะครับดูจังหวะว่า ตัวสินค้านั้นลดราคาเมื่อไหร่นะครับผมก็ ไปสับมาเลยนะครับ ก็เช็คโค้ดเช็คอะไรก็แท้นะครับ คู่นี้ใส่มาได้สักพักนะครับ
ลอริโนส ตัวยาลอราทาดีน ลอริโนส อ่านคำเตือนใน
ใส่มาได้สักพัก มองไม่เห็นครับมันตัวเล็กมากนะครับมัน made in อะไรไม่แน่ใจนะครับ อ๋ออินโดนีเซียนะครับ ไนกี้ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องผลิตนะครับ ในท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับเป็น made in อินโดนีเซียนะครับตัวนี้นะครับก็เช็คโค้ดแล้วก็เป็น รองเท้าที่แท้นะครับ พอ อยู่มา มัน เริ่มอยากที่จะ จริงจังอ่ะเริ่มหาข้อมูลจริงจังว่าเราควรใช้รองเท้าประเภทไหนมาวิ่งนะครับ นะครับ เราควรที่จะหารองเท้าประเภทไหนมาวิ่งนะครับแต่ว่า เดี๋ยวยังมีแต่อีกนะครับว่า วิ่งได้หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยไปเจอ นะครับเจ้านี่นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ มีทำ performance ที่สูงนะครับ ดีเลยแหละนะครับ ก็ กดสั่งนะครับ แล้วก็ เฝ้ารอนะครับเพราะว่ามันต้องส่งนะครับข้าม ประเทศกันมาเลยทีเดียวนะครับเป็นสินค้า Import นะครับจากประเทศจีนนะครับนะแล้วก็เป็นสินค้าจีนด้วยนะครับแล้วก็ เป็นแบรนด์จีนนะครับเป็นรองเท้าไฟเบอร์นะครับนอนดูอยู่หลายวันเลยนะครับ ก็ รอนะครับจังหวะเหมือนเดิมนะครับ เพราะราคามันแรงเหมือนกันนะครับ มันออกมานี่ 3,000 กว่าๆนะครับ 3,000 3,500 3,700 บางจังหวะมีถึง 4,000 กว่าบาทนะครับผมเฝ้ารอนะครับจังหวะนะครับ ช่วง 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ช่วง 10 10 10 10 10 11 11 อะไรพวกนี้แหละครับก็รอจังหวะจำไม่ได้ว่ากด มาวันไหนนะครับแต่ว่าผมกดมาในช่วงที่มันลดราคาแหละครับ ก็ได้มานะครับ 2,000 กว่าบาทแต่จำไม่ได้ว่า 2,000 เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยู่ 2,000 ต้นๆนะครับได้ราคาดีมากนะครับดีใจนะครับกดได้นะครับก็ รอนะครับพอรองเท้ามาถึงนะครับก็ รีบนะครับไปสนามเลยนะครับไป กะ วิ่งได้นะครับ <laughs> กะวิ่งได้เลยนะครับ ก็ไปลอง รันดูนะครับลองวิ่งดูนะครับวิ่งเหยาะๆน้ำหนักผม 92 นะครับ 92 ตอนที่เริ่มออกไปวิ่งนะครับ ก็ วิ่งได้สัก ประมาณ 20 เมตร 30 เมตร เผลอๆมี 50 เมตรแหละครับบวกๆก็สนุกนะครับ มันมีไฟเบอร์นะครับ เจ้า 361 4.5 นะครับเฟรม 4.5 นะครับก็เป็นตัวใหม่เลยนะครับรองเท้ายังใหม่กริบนะครับ เป็นไฟเบอร์อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นไฟเบอร์อยู่ตรงกลางรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับถ่ายเทน้ำหนักได้ดีวิ่งได้ดีแต่ น้ำหนักตัวผม ไม่สามารถที่จะวิ่งในระยะยาวได้นะครับ เพราะฉะนั้น รองเท้าไม่ผิดอะไรนะครับรองเท้าถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ดีคู่หนึ่งนะครับ มีการดีดเด้งที่ดีนะครับให้ตัวทรงตัวดีมาก ผมก็วิ่งไม่ได้นะครับ <coughs> ก็เลยลองสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการใช้รองเท้าคู่นี้แหละครับ คู่361คู่นี้นะครับ เดิน นะครับคิดว่าต้องเดินก่อนเพื่อลดน้ำหนักนะครับเห็นเขาวิ่งผ่านหน้าไป มีแต่ตัวเล็กๆนะครับวิ่งจิ้วนะครับคุณลุง คุณพี่เราจะไปเรียกเขาคุณลุงเลยเราก็รุ่นลุงแล้วนะครับคุณพี่ แกก็ แต่ตัวเล็กนะครับใส่เสื้อกล้ามวิ่งจ๊อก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 นำหน้าเราชิวไปนะครับผ่านหน้าเราไป นึกอยู่ในใจครับพี่เขาแข็งแรงเบอร์ไหนวะ เขาวิ่งได้แต่เรายังวิ่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆเรายังวิ่งไปไม่ไปอ่ะมันไปได้นิดนึงแล้วมันก็ มันสุดนะครับสุดแรงก็คือมันแบกด้วยน้ำหนักตัวมันไปไม่ได้นะครับก็ ต้องจอดนะครับพอจอดเริ่มที่จะมีอาการบาดเจ็บที่น่องนะครับน่องด้านซ้าย เริ่มปวด ไม่ไหวแล้วเว้ยต้องเดินก่อนไหมเพื่อลดน้ำหนัก ต้อง คุมอาหารต้อง เบรกทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองอ้วนอย่างเช่นพวกไขมันพวกอะไรพวกนี้ครับต้องลดต้องกินคลีนขึ้นนะครับต้องกินอาหารที่ ไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามที่จะลดน้ำหนักลงนะครับ ก็ตอนนี้ลงมาได้2กิโลครับอยู่ที่90โลนะครับ ชั่งเกือบทุกวันนะครับอยู่ที่90โลอยู่ตลอดนะครับ ผลจากการเดินนะครับ ผมจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังเริ่มหัดที่จะวิ่งนะครับแล้วก็เริ่มที่จะลดน้ำหนักตัวเองเริ่มที่จะห่วงสุขภาพตัวเองนะครับอาจจะเข้ามาเจอคลิปผมก็เอาไป อาจจะไปปรับใช้นะครับในสำหรับของเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนะครับ ก็ เอามาเดินนะครับเอา361มาเดิน เดิน5โล3โล5โล3โล4โลอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ยังขึ้น 7-8 ไม่ได้นะครับก็เพราะว่าตัวเรามันใหญ่นะครับ โครงสร้างเรา เล็กนะครับน้ำหนักเราเยอะนะครับมันเกินลิมิตนะครับ เดินขาปัดนะครับเพราะว่าพื้นรองเท้านะครับเขาออกแบบมาให้เพื่อ ในการวิ่งนะครับมันพื้นมันจะค่อนข้างที่จะ support นะครับ ตรงโฟมเนี่ยมันหนานะครับเพื่อที่จะมาแบกรับเวลาที่จะ วิ่งนะครับวิ่งมันก็จะกระแทก แล้วมันก็จะรองรับนะครับในส่วนของน้ำหนักนะครับ มันจะถ่ายเทน้ำหนักนะครับ เริ่มไม่มั่นใจนะครับว่า 361 จะไปรอดไหมนะครับผมก็เลย ศึกษาหารองเท้าเดินนะครับจนมาเจอเจ้า Adidas นะครับ Adizero นะครับ Adizero Evo SL นะครับ แต่ราคาโอ้โหครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเอาการเหมือนกันนะครับจากราคา
อยู่ยังไง
รองเท้า 2,000 กว่าก็
เราต้องอยู่แบบหวาดกลัวใช่ไหมประเทศไทย
เราก็ไม่ใช่คนที่จะ จับจ่ายใช้สอยได้เป็นอิสระนะครับในเรื่องของตัวเลขหรือการเงินนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ตึงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเราก็อยู่ในชนชั้นกลางนะครับไม่ใช่เศรษฐีนะครับมีเงินเยอะนะครับอันนี้เราไม่ได้ เบียดไม่ ได้ว่าอะไรใครนะครับแต่ว่าเราพูดในถึงสถานะของตัวเราเองนะครับเรา มีความพร้อมเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่ไปเท่านั้นนะครับ แต่ก็ มันเป็น อะไรที่ต้อง ซื้อนะครับแล้วก็ต้องจ่ายไปนะครับไม่ฉะนั้นเราก็ไปไม่รอดแน่นะครับผมคิดว่าผม ไปไม่รอดแน่ๆนะครับถ้าใช้รองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับการเดินนะครับ ก็เลยได้มาเจอคู่นี้นะครับ หมดไปเกือบ 4,000 แล้วนะ2คู่ มาเจอคู่นี้นะครับ พยายามหาแหล่งข้อมูลนะครับแล้วก็ หา แหล่งซื้อนะครับ ค้นใน Google เจอ ราคา ตึงมากครับอยู่ 5,800 บาทนะครับ 5,800 บาท ไปรอดไหมเนาะ ก็คิดใจหนึ่งคิดโอ้โหผมราคามันสูงมากอยากได้ก็อยากได้นะครับ ดูรีวิวเพื่อนๆใช้ วิ่งกัน เขาใช้วิ่งกันนะครับมีคนที่ใช้เดิน ก็มีนะครับ เป็นรองเท้าที่พื้นไม่สูงมากนะครับแล้วก็ support เท้าได้ดีนะครับแล้วก็ นุ่มนะครับที่สำคัญคือนุ่มนะครับผมยังไม่ได้ลงภาคสนามนะครับผมเพิ่งได้รับของเมื่อวานนะครับ ก็ มาดู หน้าตาของเจ้า Evo SL กันเลยนะครับ ผมได้มานะครับ จังหวะดีครับไปเจอ น้องนะครับ ใน Facebook นะครับแล้วก็ แนะนำนะครับคุย แล้วก็ดูโปรไฟล์นะครับเช็คทุกอย่างเลยครับละเอียดยิบเลยนะครับว่าสินค้าที่ร้านน้องขายนะครับใช่ของแท้ไหมนะครับ ก็ น้องขายมาหลายปีแล้วครับแต่ว่า โปรไฟล์ดูดีดูน่าเชื่อถือครับมีร้านใน Shopee ด้วยนะครับน้องบอกว่าพี่ถ้าสะดวกพี่ก็ซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับ แล้วก็มี warranty ถ้าเป็นของปลอมนะครับน้องคืนเงิน3เท่านะครับ ผมก็ คงไม่ปลอมนะครับเช็คแล้วนะครับก็ตัดสินใจนะครับ เข้าไปดูนะครับแล้วก็ไปเช็คราคา
ตำรวจแม่งไปมันไม่กลัว
เข้าไปเช็คราคา แต่น้องขายตามไซส์นะครับ
เพราะอะไรมันจ่ายเยอะ
ราคาขึ้นอยู่กับไซส์นะครับอย่างของผมนี่ไซส์
ไม่รู้ ผมรับได้ เต็มที่ก็ติด
44นะครับ US อยู่ที่10นะครับความยาวอีก280นะครับ280ก็คือ28เซนนะครับ ก็
ว่าไงบางบ่อว่าไงดีเนี่ยเขาประชาชนเขาแย้ง
ลังเลอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ
ที่บางบ่อ
คนโน้นก็บอกอย่างนั้นคนนี้ก็บอกอย่างนี้นะครับคนรีวิวก็บอกว่า ถ้า Made in เวียดนาม
โทษปรับแค่500หรือเปล่าไม่รู้นะ
ตีปลอมนะครับ ซึ่ง
ย้อนกลับไปอีก
ผมซื้อ Adidas ในช็อปนะครับ
พอหลังจากมีเหตุ
ของผมก็
มันมีเหตุอะไรต่อเนื่อง
Made in เวียดนามนะครับ
น้อง
ในช็อปนะ
เป็นไรเดอร์อีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับทาง
Nike
อีกบริษัทหนึ่ง
ผมซื้อในช็อปตี Made in อินโดนีเซีย
ข้างๆร้านเลยครับ
ซึ่ง
ครับ
รองเท้าเป็นของ
ผู้หญิงในร้านนั้น
น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นของฝั่งอเมริกานะครับฝั่งเยอรมันหรืออะไรสักอย่าง นะครับ
เรียกออกมา
ฝั่งทางตะวันตกนะครับ
ซึ่ง
ซึ่งมีฐานผลิตอยู่ที่เอเชียนะครับด้วยกัน4ประเทศนะครับ ที่ผมศึกษามาก็คืออันนี้เรื่องนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้า
ไม่รู้ค่ายไหนละ
คู่นี้เป็นของปลอมนะครับ
เรียกคนมากระทืบอีก10
ผมได้3เท่านะครับเพื่อนๆผมมี
หนีไปเป็นกระบวนเลยตอนนั้นเนี่ย
Facebook ของน้องแล้วก็มีการแชทแล้วก็
ก็มีอยู่
มีไลน์ด้วยนะครับ
พี่เขาช่วย
ซึ่งถ้าเพื่อนๆยืนยันได้ว่า Made in Indonesia เป็นของปลอมนะครับ ผมได้ราคาคู่นี้3เท่านะครับเพื่อนๆผมได้มาในราคา
ถูกไหม
4,300 บาทนะครับ คู่นี้นะครับ 4,300 บาท
หลังเกิดเหตุเปิดอีกจนกระทั่งมาสั่งปิดที่หลังหรือว่าไง
ซึ่งผมเช็คแท้นะครับ
เอาไปลง
ก็เริ่มตั้งแต่ตัวหนังสือ Adizero นะครับตรงนี้นะครับ
วันอาทิตย์ครับ
มีเรื่องวันอาทิตย์สั่งปิดวันจันทร์
ก็ผ่าน นะครับตัวหนานะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าไรเดอร์มีการไปรวมตัวกัน
พลาสติกหนาปึกเลยนะครับ ตรงนี้ไม่บางนะครับไม่ฉิวนะครับ
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่บางแล้วก็ตัวหนังสือตรงสวยนะครับแล้วก็จุดตายนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ
ผมโพส
มันจะมีเส้นนะครับบางๆนะครับจับเรารู้ได้เลยครับมุมรองเท้านะครับแถวแรกนะครับจับปุ๊บมันจะเป็นเส้นนะครับ
ต้นปราการผมรู้จัก
2 3
ส่งข้อมูลมาให้แต่ผมมันยังไม่ได้ทันได้เปิดอ่านกุ้งก็มาบอก
4นะครับ
จนมันรู้เนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ย
ประมาณ4เส้น5เส้นนะครับตรงเนี้ยนะครับ
คือมันไปมันก็ไม่ได้
1 2 3
เดี๋ยวเราลองไปดูพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์
4
ก็เลยนัดกันว่าพวกเราจะไปวันจันทร์ผมก็เลย
นะครับ 5 นะครับ5เส้นด้วยกันนะครับเป็นเส้นขีด
เราไปดูร้านมันกัน
ประนะครับจุดประนะครับ
ไปไอ้นี่ไปหน้าร้านด้วยเหรอเนี่ย
ขีดขีดขีดเล็กๆนะครับมีนะครับ ทีนี้ป้ายตัว
มันมี
ป้ายตัว ป้ายไซส์นะครับซึ่งอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ ป้ายไซส์นะครับ ตัวเลขแถวล่างสุดนะครับเพื่อนๆมันไม่ตรงกันนะครับ Adidas นะครับจะไม่ตรงกันนะครับผมเช็คแล้วก็ไม่ตรงนะครับ เลขแถวล่างสุดนะครับไม่ตรง แล้วก็ QR code นะครับ QR code สามารถสแกนเข้าเว็บไซต์ได้ขึ้นรุ่นตัวรองเท้าขึ้นมาเลยนะครับเป็น Adizero นะครับ SL เลยนะครับ เป็นรุ่นตัวนี้เลยสีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันทำให้เรา อุ่นใจขึ้นมาว่าเฮ้ยกูได้ของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ แผ่น ไนล่อนนะครับที่ต้องมีนะครับอยู่ในรองเท้านะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมข้างในนี้นะครับ ผมลองแง้มดูแล้วนะครับก็เห็นนะครับประมาณนี้นะครับ ยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับ อยู่ตรงกลางรองเท้านะครับก็ มั่นใจขึ้นมาได้เลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ได้มาแท้นะครับ แต่เพื่อนๆ ที่ฟังคลิปนี้ที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับมี ตรงไหนที่ผมรีวิวไม่ถูกก็ ทักมาในข้อความได้เลยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับจะได้รู้นะครับว่า ผมได้รองเท้าคู่นี้มาแท้ไหมนะครับ จุดประสงค์หลักๆเลยนะครับ คู่นี้จะซื้อมา ทั้งเดินและวิ่งนะครับเพราะว่ามันวิ่งได้นะครับเพื่อนๆมันวิ่งได้นะครับ
ไม่จริงเลยนะ
เป็นรองเท้าที่ ตอนแรกผมเล็งไปสีขาวแดงนะ สีขาวแดง มีความชอบนะครับตัวรองเท้าสีขาวแล้วก็คีบแดงนะครับแล้วก็มี เซนอะไรตรงเนี้ยนะครับสักอย่างหนึ่งนะครับ อะไรทูรันทู ลิตอะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับอยู่ด้านนี้นะครับพื้นขาว มีความชอบในรองรุ่นนั้นมากนะครับแต่ว่าหาไม่เจอนะครับหาไม่มีนะครับ มีของ อะไรนะซาโซมก็ ราคาไป 6,000 กว่านะครับ 6,000 เกือบ 6,000 ไปปลายๆนะครับ เห็นอยู่ครับแต่ว่าราคาค่อนข้างตึงมากผมสู้ไม่ไหวนะ ผมก็เลย มาจบที่สีดำขาวนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ผิดหวังครับก็ ลักษณะทุกอย่างนะครับตรงหมดนะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วย ส่งนะครับข้อความเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่า Made in Indonesia นะครับ เป็นรองเท้าที่แท้ไหมนะครับ เป็นรองเท้าที่แท้ไหมนะครับ
คือผม
ตัวป้ายแท็กนะครับ
ตรงที่ผมพูด
สแกนนะครับเข้าเว็บไซต์นะครับ รองเท้าแล้วก็ขึ้นสีนี้มาเลยครับโชว์เว็บ โชว์ขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็นรองเท้ารุ่น Adizero Evo SL นะครับ
เรื่องคน
สีดำด้วยนะครับสีดำตัวตรงตัวนี้เลยนะครับ
คุณได้มาบอกว่ามันไม่ได้ขอโทษด้วยความจริงใจ
ถ้าผมได้ไม่แท้นะครับเพื่อนๆช่วยเม้นต์กันมาหน่อยนะครับ
ตัว
จะได้ คุยกับเจ้าของร้านนะครับว่าผมได้รองเท้าปลอมนะครับ
องค์กรอะไรนะ
ก็มาให้เพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันครับผมเช็คข้อมูลมานะครับ จาก เว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ฐานผลิตนะครับเจ้าตัวรองเท้า
ผมจะเข้ากรมนวันจันทร์
Adizero
ส่งกรมนผมฟ้อง
Evo SL นะครับก็มีฐานผลิตอยู่ใน
พักสักครู่
อินโดนีเซีย
กลับมายังไม่จบครับ
นะครับ
ยังไม่จบฮะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เดี๋ยวผมดู ตัวที่ผม แคปไว้หน่อยนะครับ Adidas Adizero Evo SL ส่วนใหญ่ผลิตในอินโดนีเซียหรือเวียดนามนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะครับว่าฐานผลิต มันขึ้นอยู่กับต้นทุนนะครับถ้าว่าต้นทุนประเทศไหนที่ ถูกนะครับก็ ฐานมันก็จะย้ายไปประเทศนั้นนะครับอันนี้เราพูดกันแบบ หยาบๆนะครับไม่ได้มีความ ไม่ได้มีความแบบว่าไป เบียดบังว่า
แพ้นึกถึง
บริษัท Adidas
ตัวยาลอราทาดี
จะไปจ้องแต่ผลิตแต่ประเทศที่ต้นทุนน้อยๆไม่ใช่นะครับก็คืออันนี้มันเป็นแบบเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับก็ เรายกข้อนี้ออกไปนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีความรู้นะครับแล้วก็มีข้อโต้แย้งยังไงนะครับก็ลองทักมาคุยกันนะครับผมยินดีนะครับที่จะพูดคุยนะครับแล้วก็ยินดีมากๆนะครับที่จะ เปิดนะครับเพื่อรับข้อมูลนะครับเพราะว่าถ้าคู่นี้ปลอมจริงนะครับอย่าลืมนะครับ ผมเรียก3เท่านะครับตาม กฎหมายเลยนะครับเพราะว่ามีข้อความแล้วก็มี หลักฐานนะครับในแชทนะครับว่าถ้าเป็นปลอมตีเป็นปลอมได้นะครับก็ น้องยินดีจ่าย3เท่านะครับ
ก็ฉันยังเหลือ
แต่ว่า ด้วยคุณภาพนะครับของตัวชิ้นงานนะครับเนื้องานของตัวรองเท้านะครับ ตามที่ผมได้เคยใส่ Adidas มาครับเนื้อโฟม เนื้อตัวพื้นนะครับมีความนิ่มนะครับเหนียวหนึบนะครับตัวนี้นะครับ ตรงกับ ที่ เพื่อนๆรุ่นน้องหรือรุ่นพี่นะครับรีวิวใน YouTube กัน ตรงเป๊ะครับก็คือมีความเหนียวนุ่มนะครับหนึบนะครับ ผมมันค่อนข้างมั่นใจครับว่าMade in Indonesia ก็เป็นฐานผลิตอีกประเทศหนึ่งของ Adidas นะครับสรุปสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นชอบยังไงนะครับช่วยเม้นกันมาหน่อยนะครับ แล้วคุยกันนะครับแบบ เปิดอกนะครับว่าเฮ้ยนี่เป็นอย่างนี้นะเป็นแบบนั้น นะครับเรามาคุยกันนะครับว่า ทุกอย่างนะครับมันจบด้วยการพูดคุยกันนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มหัดเดินนะครับรองเท้ามีส่วน นะครับมีส่วนช่วยนะครับให้เราทำ เป้าหมายเราให้ถึง ผลสำเร็จนะครับในการตั้งเป้าหมายแต่ละรอบแต่ละรอบของการเดินนะครับหรือการออกกำลังกายการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตครับ ถ้าใครยัง คิดแล้วยังไม่ได้ทำครับลองดูครับ ผม มีความ ยืดเยื้อต่อการที่จะออกกำลังกายเยอะมากนะครับมีเรื่องข้อแม้ไอ้นู่นไอ้นี่นะครับเรื่องเวลาเรื่อง ตรงนั้นตรงนี้ซึ่งเวลาครับถ้าเราตัดนะครับทุกอย่างออกไปนะครับ อย่างเช่นช่วงเย็นก็ได้หรือช่วงเช้าก็ได้แต่เช้าก็ได้นะครับหรือช่วงเย็นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ว่างช่วงเช้าก็มาช่วงเย็นกันนะครับช่วง6โมงไปเป็นถึง2ทุ่มหรืออะไรเงี้ยครับตัดชีวิตวงจรที่ เราใช้ไม่เป็นประโยชน์นะครับมาทำให้มันเป็นประโยชน์นะครับเราได้แน่นอนครับเพื่อนๆ การออกกำลังกายซื้อหาไม่ได้ครับเราต้องไปทำเองนะครับเพื่อนๆก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับผมอาจจะพูดยืดเยื้อนะครับก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับเพราะว่าผมก็ยังใหม่สำหรับการที่จะ ทำวิดีโอทั้งหลายนะครับแต่ว่าผมก็จะมาเริ่มทำนะครับ คลิปนะครับสำหรับการออกกำลังนะครับจนผม สามารถที่จะ สำเร็จได้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ผมใช้คำว่าเป็นไปได้นะครับแต่จุดประสงค์ของผมนะครับผมจะพยายาม ที่จะทำให้ มันเป็นไปได้นะครับ ไปในเชิงบวกนะครับว่าเราต้องออกกำลังกายแล้วเรา มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับคือนะเหมือนเด็กนะครับทีนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเรากลับไปอีกไหมที่ร้านนั้น